เร่งเก็บทุเรียนพันธุ์หนามดำหรือโหฉี ซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองจากรัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย เกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ปรับพื้นที่สวนยางเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ หันมาปลูกทุเรียน ห้า สายพันธุ์ เนื่องจากเห็นว่าได้ราคาดีกว่ายางพารามาก โดยเฉพาะทุเรียนพันธุ์หนามดำหรือโหฉีนะคะ ขายกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลควนธานี อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนะคะ นางสาวสราชินี คามานันท์ หรือเจออนะคะ อายุ ห้าสิบหก ปี เร่งเก็บทุเรียนพันธุ์หนามดำหรือโหฉี ซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองจากรัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์โดยชาวสวนท้องถิ่นในไทยนะคะ จนกลายเป็นทุเรียนไทยที่มีคุณภาพสูง ราคาสูงนะคะ เนื้อสีทอง หรือเนื้อครีมมี่ รสหวานหอมมัน ละเอียดนะคะ ไม่มีเส้นใย กินคล้ายไอศกรีม ซึ่งตอนนี้นะคะให้ผลผลิตปีแรก หลังใช้เวลาปลูก สาม ปี หรือมีกว่า สามสิบ ต้น ซึ่งลักษณะของทุเรียนหนามดำนะคะ ที่โคนหนามมีสีเข้มคล้ายสีดำ จึงเป็นชื่อเรียกของทุเรียนพันธุ์หนามดำ นิยมปลูกกันมากในพื้นที่ภาคใต้นะคะ เพราะสภาพภูมิอากาศและถิ่นกำเนิดคล้ายกับประเทศมาเลเซีย จึงให้ผลผลิตดี ทนทานต่อโรคและแมลงนะคะ และปลอดจากสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีลูกค้าแวะมาชมและมาชิมถึงสวนเลยนะคะ และขายได้ราคาดี กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท โดยแต่ละลูกนะคะ จะมีน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดสอง กิโลกรัม สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะ ซึ่งเมื่อปอกทุเรียนออกมาดูนะคะ จะเห็นว่าเป็นทุเรียนที่ดี มีคุณภาพ เนื้อดี สีสวย สีเหลืองทองเลยนะคะ หรือเนื้อครีมมี่ มีรสหวานหอม มัน เนื้อละเอียดมาก ไม่มีเส้นใยเลยนะคะ กินคล้ายไอศกรีม ซึ่งเป็นที่นิยมและชื่นชอบสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนเลยนะคะ โดยเจ้าของสวนทุเรียนก็ได้ปอกทุเรียนโชว์เนื้อทุเรียนให้ชมนะคะ ว่าเนื้อดีมีคุณภาพตรงปกเลยนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ เจ้าของสวนทุเรียนก็ได้ใช้เสื้อสีชมพู ไปแขวนไว้บนต้นทุเรียนนะคะ เพื่อใช้หลอกล่อกระรอก รวมทั้งคนขโมยผลทุเรียน พร้อมจัดเวรยามเฝ้าระวังทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ทุเรียนกำลังสุกและได้ราคาดี ลูก ลูกละไม่ต่ำกว่า สามร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อย บาทเลยนะคะ จึงหวั่นว่าทุเรียนจะถูกขโมยไปกินและขาย ซึ่งทราบว่านอกจากจะมีทุเรียนพันธุ์หนามดำแล้วนะคะ ยังมีทุเรียนหมอนทอง ก้านยาว พวงมณี และโมซันคิง รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นเลยนะคะ บนเนื้อที่ ห้า ไร่ ซึ่งแต่เดิมนะคะได้ปลูกยางพารา แต่ราคาผันผวนนะคะ และตกต่ำอยู่ตลอดเวลา เจ้าของจึงได้ตัดโค่นสวนยางพารา เปลี่ยนมาเป็นปลูกทุเรียนแทน เต็มพื้นที่ ห้า ไร่เลยนะคะ โดยปลูกมา สาม ปี ก็เริ่มได้ผลผลิต เก็บขายปีนี้เป็นปีแรกนะคะ คาดสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สามแสน บาท ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดตามได้ทาง เอฟ บี เจฮอคนตรังนะคะ และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง หก สอง นะคะ
ตรงนี้เมื่อก่อนนั้นจะปลูกยาง จะปลูกยางทีนี้ก็แฟนก็บอกว่าเออลองเปลี่ยนจากยางมาเป็นทุเรียนดูเออก็เนี้ยก็ออกมาอย่างที่เห็น <laughs> ดำนี้ ขายตอนนี้ก็กิโลละสองร้อยห้าสิบ
เอกลักษณ์พิเศษของหนามดำนี่คืออะไรคะ
รสชาติรสชาติของมันอะนะน่าจะเป็นที่รสชาติเพราะว่า เพราะว่าหลายคนที่เขาทานแล้วก็จะบอกว่ารสชาติอร่อย เนื้อมันจะเป็นแบบมันครีมเลย มันหวานครีมเป็นครีมเลย
สีสันยังไงคะ
สีสันนี้จะ สีออกแบบสีเข้มสีออกเข้มทองเลย ค่ะเนื้อนี่จะละเอียดจะไม่มีเป็นเส้น เหมือนเหมือนบาง บางสายพันธุ์อื่นนะเนื้อมันจะมีเส้นใยอะเนาะแต่อันนี้มันแบบมันเป็นครีมมันไม่มีเยื่อไอเส้นใย <laughs> ไม่มีเยื่อใย <laughs> ทยอยขายทุกวันทยอยขายทุกวันขาย ออนไลน์ด้วยขายในตัวเมืองในตัวเมืองนี่เราจะไปส่งให้
ถ้าลูกค้าก็สนใจก็มาชมมาชิมถึงสวนได้ไหม
ได้ก็ได้ได้ ได้ตรงนี้ไอยินดีเลย
ยังไงแตกต่างจากทุเรียนอื่นยังไงบ้างคะ
ผิวเปลือกนอกไอไอนี่มันเป็นเป็นแบบเอกลักษณ์สายพันธุ์ของมันเลยนะมันเปลือกมันจะหนากว่าสายพันธุ์อื่น มันจะจะหนากว่าถ้าว่าสายพันธุ์อื่นนี่คือบางทีมันจะมีบางมีอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันจะหนามันจะเหมือนกันกันเลยเป็นสายพันธุ์ของมันเลย ค่ะอันนั้น
แล้วปีนี้จะเก็บหนามดำได้สักประมาณ
มันเพิ่งจะเป็นถ้าว่าเราพูดถึงมันเป็นได้ปีที่ปีที่สามแต่ว่าปีแรกอะนะมันเป็นแค่ลูกสองลูกอะไรเงี้ยทีนี้ปีที่สองมันก็เป็นสี่ห้าลูกเจ็ดแปดลูกอย่างเงี้ยเราก็ส่วนมากเราก็จะเราจะกินกันอะไรในครอบครัวในเครือญาติอะไรเงี้ยทีนี้ปีนี้มันก็จะให้ผลผลิตเยอะหน่อยก็ย่างเข้าปีที่สาม
เท่าไหร่